สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านที่ติดตามรับชมในขณะนี้ ต่อไปนี้จะนำเสนอเรื่องราวของสิริมงคลสิงห์วังชานะครับในแรกเริ่มเดิมทีเมื่อวันที่ สิบ สิงหาคม ปี สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า สิริมงคลได้ขึ้นชิงแชมป์โลกเฉพาะกาลรุ่นแบนตัมเวท ดับเบิลยู บี ซี กับโฮเซ่หลุยเอบูโนนักชกชาวเม็กซิโกนะครับที่จังหวัดพิษณุโลก โดยสิริมงคลเป็นฝ่ายเอาชนะน็อกไปในยกที่ห้านะและต่อมาก็ถูกแต่งตั้งให้เป็นแชมป์โลกตัวจริงนะครับสิริมงคลป้องกันตำแหน่งแชมป์ไว้ได้สามครั้งนะ ก่อนครั้งที่สี่จะเดินทางไปป้องกันตำแหน่งกับโจอิชิโร่ทัตสึโยชินักชกชาวญี่ปุ่นที่เมืองโอซาก้าเมื่อ ยี่สิบสอง พฤศจิกายน ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ การชกในครั้งนั้นสิริมงคลตัวใหญ่กว่านักชกญี่ปุ่นมากนะครับไม่ว่าจะเป็นส่วนสูงและส่วนหนาอันสืบเนื่องมาจากร่างกายของเขาได้เจริญเติบโตขึ้นอย่างรวดเร็วนะครับในการชกครั้งนั้นต้องลดน้ำหนักเกือบสิบกิโลกรัมถ้าภาษาบ้านเราก็เรียกได้ว่าแทบจะหามขึ้นไปชกเลยทีเดียว การชกดำเนินมาถึงยกที่เจ็ดนะทั้งคู่แลกหมัดกันอย่างดุเดือดท่ามกลางเสียงเชียร์กระหึ่มของชาวญี่ปุ่น เนื่องจากเขาเห็นสภาพร่างกายของสิริมงคลเริ่มจะไม่ไหวนะครับโอ้โหพระเจ้าดูสิ ในที่สุดสิริมงคลก็ลงไปให้กรรมการนับแปดนะ หลังจากนั้นก็ลุกขึ้นมาต่อสู้อีกครั้งหนึ่ง ดูจากสภาพร่างกายตอนนี้ก็ต้องบอกได้ว่า หมดแรงมากกว่าที่จะโดนหมัด และโจอิชิโร่ก็ไม่ปล่อยนาทีทองนะครับเขาไล่ถลุงอย่างเมามันโอ้โหพระเจ้าดูเสียงเชียร์กระหึ่มโอ้โห ในที่สุดกรรมการก็ยุติการชกนะครับ ซึ่งก็สร้างความดีอกดีใจให้กับโจอิชิโร่ทัตสึโยชิและกองเชียร์ชาวญี่ปุ่นเป็นอย่างมากนะครับ ถ้าจะว่าตามความเป็นจริงนะรูปร่างของสิริมงคลในช่วงนั้นไม่เหมาะที่จะชกในรุ่นแบนตัมเวทหนึ่งร้อยสิบแปดปอนด์ หรือประมาณห้าสิบสามกิโลกรัมแค่นั้น ต้องข้ามไปชกรุ่นไลท์เวทนะน่าจะเหมาะกว่านะ และพลังกำปั้นก็จะหนักหน่วงขึ้นกว่าเดิมวันเถาะ และโจอิชิโร่ทัตสึโยชินะครับเนาะนักชกชาวญี่ปุ่นก็ได้มาขอโทษขอโพยนะ ซึ่งก็ถือว่าเป็นนักชกญี่ปุ่นที่นิสัยดีคนหนึ่งเลยทีเดียว สำหรับสิริมงคลนะครับในสมัยต่อมา ก็ไม่สามารถชกในรุ่นนี้ได้นะ จึงได้เลื่อนขึ้นไปชกในรุ่นหนึ่งร้อยสามสิบปอนด์นะซูเปอร์เฟเธอร์เวทหรือจูเนียร์ไลท์เวท สำหรับโจอิชิโร่ทสึโยชิ หลังจากที่กระชากเข็มขัดจากสิริมงคลไปแล้วก็สามารถป้องกันแชมป์ได้เพียงแค่สองครั้งนะ ซึ่งก็เป็นการป้องกันที่บ้านเกิดของตัวเองทั้งหมดหลังจากที่ครอบครองแชมป์รุ่นนี้ได้เพียงหนึ่งปีนะในการป้องกันครั้งที่สามของเขา ยี่สิบเก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด ก็เสียแชมป์ให้กับวีรพลนครหลวงโปรโมชั่นนักชกชาวไทยโดยเขาแพ้น็อกไปในยกที่หกนะครับดูสิโอ้โห นั่นเห็นไหม หลังจากที่เสียแชมป์โลกสิริมงคลก็เลื่อนขึ้นมาชกในรุ่นซูเปอร์เฟเธอร์เวทหนึ่งร้อยสามสิบปอนด์ โดยใช้สีเสื้อนครหลวงโปรโมชั่น ต่อมาเขาได้ชิงแชมป์โลกของสภามวยโลก ดับเบิลยู บี ซี รุ่นซูเปอร์เฟเธอร์เวทหนึ่งร้อยสามสิบปอนด์ซึ่งเป็นการชิงแชมป์ว่างกับเคนโงะนากาชิมะที่ประเทศญี่ปุ่นโดยการชกเกิดขึ้นเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคม ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า ซึ่งก็ห่างจากตอนที่เขาเสียแชมป์ไป ห้า ปี ท้าวกาดำพากย์เป็นภาษาอีสาน เอามาเบิ้งบัดนี่อันนี้ก็คือ กรรมการนะครับนะกรรมการให้คะแนนสามท่านจากสหรัฐและดูคนกลางนะก็น่าจะเป็นลูกครึ่งสหรัฐญี่ปุ่นนั่นแหละ <laughs> เอาว่าจังใดอันเดากรรมการ
ว้าวสำหรับการชกครั้งนี้ให้ชกตามกติกาเข้าใจไหม
เอากรรมการชาวอังกฤษนะครับเอาหลังจากที่บอกกติกาแล้วเอาต่อไปยกแรกทันตัว อันนี้ก็คือเสียหุย สุชาติพิสิทธิ์วุฒินันท์นะครับ ซึ่งก็เป็นเจ้าของธุรกิจนครหลวงโปรโมชั่นนะ เมื่อก่อนก็ปั้นนะวีรพลสหพรหมนะ หรือวีรพลนครหลวงโปรโมชั่นได้เป็นแชมป์โลกมาแล้ววันทอง เอาว่ายังไงหลังจากที่พิธีกรรมบนเวทีได้สิ้นสุดลงแล้ว ต่อไปก็ตีกันท่อนตัว สิริมงคลนครหลวงโปรโมชั่นและเคนโงะนางาชิมะรองแชมป์โลกอันดับสองตัว สำหรับสิริมงคลนี่เป็นรองอันดับหนึ่ง นี่ก็เป็นการชิงแชมป์ว่างบันเถาะเอายกแรกเริ่มขึ้นนะครับเนาะทั้งคู่ก็มาประจันนากันกลางห้านนั่นด้วย เอาสังเกตง่ายๆนะสิริมงคลนี่ผมดกดำ สำหรับญี่ปุ่นเนี่ยหัวโล้นวันเถาะขวัญเห็นว่าเลี่ยมภาพภาพอยู่ข้างล่างอีกสองคน <laughs> เอารูปร่างเราได้เปรียบส่วนหนานะ ช่วงนั้นก็อายุยี่สิบห้าปีสำหรับสิริมงคลนะ นักชกญี่ปุ่นนี่ก็เพิ่งจะสิบเก้าปีเอานั่นเห็นว่ากรรมการ <laughs> นักชกจากตำบลบึงยี่โถอำเภอธัญบุรีจังหวัดปทุมธานี เว้ย สิธรรมดาติ หมกวันกับสิริมงคลสิงห์มนัสศักดิ์นั่นแหละตีมวยไทยนะเว้ยค่าตัวเงินแสนนั่นตัว เอายางเข่าหานะครับน้องสิริมงคลเนี่ย อันนั้นเห็นบ่ตีเข้าไปข้างดังปอกเลยว่างั้น เอาสมัยก่อนนี่มวยสากลนี่เอาต่อยหมัดได้ทุกทิศทุกทางเหมือนกันนะ มวยสากลของไทยสมัยก่อนนะ ก็ต้องยอมรับว่าปัจจุบันนี่ก็ต่อยได้แต่หนึ่งสองหนึ่งสองเนี่ย ถ้าต่อยไม่โดนเขาก็พวนละ หงายหลังทวนเลยเอานั่นว่ายังไงแลกมัดกันแล้วห้ากิน เอานี่ก็เป็นการชิงแชมป์โลกสมัยที่สองของสิริมงคลเนาะครับเนาะ นักชกจากธัญบุรีพุ่นดีเอานั่น เอาได้ซ้ายเข้าไอ้ข้างกระไตเบาๆนะดังป๊อกลงกัน กรรมการก็มีบทบาทจังน้อยอยู่ กรรมการจากสหรัฐนะทั้งสามท่านนะ พวนนะเห็นว่ามึงกรรมการพวน เอานั่นเอานั่นโอ้โห ออกหมัดได้เร็วเหมือนกันนะสิริมงคลเนี่ย เอาลองเบื้องเนี่ยเนี่ยการหลบหลีกนี่ก็ใช้ได้เลยทีเดียววันเถอะ เอาเลื่อนขึ้นมาชกรุ่นใหญ่กว่านี่ก็สบายนะไม่ต้องทุกข์ทรมานลดน้ำหนัก เอาก้าวเข้าหาหาจังหวะและโอกาสสำหรับสิริมงคลนะครับ บอกถึงเล่าถึงไทยนะภาษาได้ก็สวยงามบรรณอันนั้น โอ้ยเร็วจังเลยนักชกญี่ปุ่น ขาน้อยๆโดดด้วย บอยมันโทษมาเทิร์นตลอดละขวนเห็นว่าสวนเฮ้อ บอยมันถึกไปข้างจักน้อยละตีว่างัน <laughs> คือดังแก๊กเลย เอานั่นที่ว่าตีเขาลำโตกันละ คนญี่ปุ่นก็ส่งเสียงเชียร์นะ เพราะเมื่อก่อนในสิริมงคลมาเสียแชมป์ไปหนึ่งครั้งนะเมื่อห้าปีก่อนนะ สมัยนั้นก็อายุยี่สิบปีนะ สมัยเสียแชมป์ให้ไอ้โจอิชิโร่นี่ นี่ผ่านมาห้าปีก็ กสิยี่สิบห้าปีตัวเนาะ อ๋อสิริมงคลยังเป็นไฟขยับเข้าหาคือเก่าหั่นแหละเอาย่างเข้าหาเนาะครับเนาะเอานั่นเห็นว่าอ๋อนั่นเอาแหลกมัดกันแล้วเอาล่องเบิ้งล่องเบิ้งกันตัวผู้ใดสิมัดนัก สิธรรมดาติคนปทุมธานีนี่มัดนักดิเขาว่าการชกดำเนินมาถึงวินาทีสุดท้ายอันนั้นเห็นบ่ละข้างดังโป้งล่างมานึง <laughs> เอา สำหรับยกแรกที่ผ่านมานะทั้งคู่ก็ออกอาวุธได้แบบประปรายนะเอายังไม่ได้เปรียบเสียเปรียบเนี่ย เอาทีมงานนี่ใส่สุดทหารนี่มันทหารจริงหรือทหารปลอมนะ เฮ้ย มันใส่มาข่มขวัญ
ในการชกที่ผ่านไปวังหันทั้งคู่กตีกันได้แบบ สูสีเติบ ซึ่งขน้อยและนักพากย์สามคนสี่คนนี้มีคนหัวล้านอยู่คนเดียว นั่งข้างขน้อยนี่ล่ะ สำหรับการชกในครั้งนี้ก็ได้ถ่ายทอดสดทางโทรภาพไปฮอดประเทศไทย
เอา ผู้ใดบอกยังกับภาคมันล่ะอย่าเบาให้เห็น เอาโดนท่อนแขนเข้าปลายคางเนี่ยเห็นว่าได้ยับซ้ายนะเข้าคางกับไตดังแก๊กเลยเมื่อกี้ อันนี้ก็ยังอายุไม่มากนะสิบเก้าปีนะ และกองเชียร์เนี่ยก็ตามมาเชียร์อย่างล้นหลามบรรเทา อายุสิบเก้าปีเนี่ย ถ้าเป็นบ้านเฮากับม้อยพ่วงปงแหละ เฮ้ยกองแผ่นไปเห็นพญานันเหลี่ยมเนือกอยู่นะ <laughs> นั่นพญานันนั่งเคี่ยวหมากยันมาเสียหน่อย มาเบิงญี่ปุ่นนอกสิริมงคลพนะละวา เอาแต่ครั้งนี้ไม่เหมือนเดิมแน่นอนเนี่ย ร่างกายฟิตเปี้ยนะ ไม่ต้องลดน้ำหนัก เอาว่าจังไหนยกที่สองกันแล้วเอาผ่านไปเคิงหน้าที่ นักชกญี่ปุ่นก็ยังชกในสไตล์เดิมนะ เนี่ย ถอยเลียบถอยยับนะหวังจะไอ้ครบยกนี่ก็มีโอกาสชนะคะแนน พอกรรมการให้คะแนนนะญี่ปุ่นปลอมไปเป็นสหรัฐคนหนึ่งไม่ว่างั้นไหม <laughs> เอาสิริมงคลโอ้โหเอาสวนมัดกันแล้วเอานั่น ต่อยขาลำตัวเบาๆ เอานักมวยญี่ปุ่นยังเป็นฝ่ายตั้งรับนะครับเนาะเอาการชกยังเป็นไปในรูปแบบเดิมมา คล้ายๆยกแรก เอานั่นเอานั่นฮะ เอาก็เร็วเหมือนกันนะ สำหรับเคนโงะนากาชิมะเอานั่นเอาต่อยเข้าศีรษะได้หนึ่งครั้งนะครับ สิริมงคลว่ายังไงรอดจังว่าเลยโอกาสเอานั่นโอ้ยฮุกซ้ายเกือบปลายคางเอาเดินตามเข้าไปยับซ้ายเอาต่อยขวาโอ้โห เอาโดนเต็มๆแล้วครับเนาะเอากรรมการนับ
Five, six, seven, eight กูไม่ กูไม่
กรรมการทำ เอาวิญญาณง่วนหน่อย เอาลองเบิ้งอ่ะลองดูเอานั่นเอา เฮ้ย เฮ้ยลูกตามน้ำอะไรที่นี่เอาว่าจังไดกรรมการเฮ้ยเอานับไหม
Six, seven, eight ว้าววังหันเขาตีตามน้ำ
เอา ว่าจังไดกรรมการเอาตัดคะแนน <laughs> เอาในโดนตัดนะครับนะหนึ่งคะแนนหรือยังไง เอาดีนะที่นักชกญี่ปุ่นลุกขึ้นมานะ ถ้าเขาไม่ลุกนี่มีปัญหาแน่นอน แต่เด็กอายุสิบเก้าเนี่ยยังไม่มีมัญญาสาไถว่ายังไงสิริมงคลเอาต่อยขวาต่อยขวาตัวเอาล่วงลงไปแล้ววันทอเอากรรมการนับ
Two, three, four ว้าวตาข้างล็อกงอยุติการชกเอาไม่ให้ตีต่อ
เอา เอาดูตายังค้างอยู่นะครับเนี่ยเอาเนี่ยผู้เป็นบิดาเนี่ยก็รู้สึกผิดหวังนะ อันนี้คือโจอิชิโร่ทัตสึโยชินะครับ ซึ่งวันนั้นก็มาเชียร์สิริมงคลนะ ซึ่งผลก็ปรากฏว่าสิริมงคลนครหลวงโปรโมชั่นนะครับ ก็สามารถคว้าแชมป์เป็นสมัยที่สองนะซูเปอร์เฟเธอร์เวทหนึ่งร้อยสามสิบปอนด์ของสภามวยโลกนะครับ
ดีใจมากเลยครับที่ได้กลับมาที่ญี่ปุ่นอีกครั้งและได้แชมป์ที่นี่ครับเป็นเมืองที่ใฝ่ฝันมากขอบคุณครับรักคนญี่ปุ่นมากนิสัยดีครับ
อยากจะถามหน่อยได้ไหมว่าท่านอาจารย์เรียนวิชามาจากไหนทำไมเก่งจังเลยอาจารย์
สำหรับกลางเรื่องอวิชากังฟูของอาจารย์วตีอ่า
เดี๋ยวก่อนห้ามบอกนะว่าเรียนมาจากเทพเจ้าแห่งเทือกเขาเทียนซานน่ะ
กะสิให้ว่าจ้างไหลละเนาะหำกะมั่งเลี้ยงมาอีหลีแม่เนาะจากเทพเจ้าแห่งเทียเขาเที่ยงสั่ง
แต่ตามที่ผมได้ยินได้ฟังทุกคนที่ขึ้นไปเขาเทียนซานล้วนแต่ไปเก็บเห็ดทั้งนั้นแล้วท่านล่ะขึ้นไปเก็บอะไรจานมา
อ่าคือว่าอ่าอ่าอ่าคึงไปเก็บเห็ดคือกันนั่นล่ะแต่ว่าช่วงที่คอยกึ่งไปเนี่ยมั่งอ่าเห็ดอ่ามั่งสีสูงพังนะก็เลยไปเก็บเห็ดลงหกหิงมากแก่งกิ่งกับลูกกับเมียอ่า
กินเห็ดแล้วงอกหินแล้วไม่ตายเหรอ
แล้วมึงว่าผีตีนางเว้าอยู่นี่อ่าสำหรับอาเทพเจ้าแห่งเทือกเขาเที่ยงสร้างทั้งมีเมตตาเหลือเกินทั้งเลยสร้างสองวิชากังฟูและกวิชาไข่หำเหล็กให้คอย นี่เบิง นี่คือไข่หำเหล็กของแท้ของจริงวางต่อถึงแม้มั่งสิว่าทั้งเป็นเหล็กเพราะว่ามั่งฟักโยตาว่าอีกประมาณสองอาทิตย์มั่งสิกลายเป็นไข่หำเหล็กทั้งที่ มีหลายผู้หลายคงบ่เข้าใจ ว่าเรื่องมหาสแตกหยังอ่าวิชาไข่หำเหล็กวังเถาะ ค่อยชี้อธิบายให้หมู่เจ้าฟังว่า วิชาไข่หำเหล็กนี่ มั่งเป็นพื้นทางของการสร้างวิชาค่อยเหล็กวังเถาะ สมัยก่อนอาย่ามออกสู่รบอ่าเวลาเล่าไปติดอยู่อ่าอ่าทะเลทรายเนาะอ่าแล้วก็อ่าที่เนี่ยหลังจากที่ติดอยู่ในทะเลทรายแล้วมั่งบ่มีน้ำกิ่งเลยอ่าเฮากะใส่ค่อยเหล็กจ้อน้ำกิ่งว่างเถาะ
แต่ว่าสมัยก่อนจีนไม่มีทะเลทรายนะท่านอาจารย์มา
เป็นคำถามที่โง่ที่สุดเลยตั้งแต่ไหลยิ่งมาว่างเถาะสมมติว่าเฮากำลังรบกันอยู่แมงบ่เกิดมีพายุพัดเข้ามายังลุ่งแรงพัดเข้าไปตกทะเลทรายแล้วกะ
เป็นไปไม่ได้มันจะพัดไปได้ไงอ่ะ
เจ้าเคยเบิ่งคลิปบ่คลิปที่ประเทศสหรัฐอเมริกา อาช่วงที่ไต้ฝุ่นเขามั่งพักคอกบ้างพุ่งบ่ว่าถ้าพักคงอย่าสาเปิกหลายวังเถาะไปคอยสิเว้าให้เจ้าฟัง พายุมั่งพักแม่ตาบางมั่งยังพักไหล
แล้วถ้าเผื่อมันไม่ได้พัดไปตกทะเลทรายล่ะ
มึงสิเถียงกูเฮ็ดหยังเหลียวนี่ ทะเลทรายกับทะเลทรายโลดเปียงเหลียวนี่แหม มั่งสิมีผู้ไหลเราสถานการณ์ล่วงหน้าไหลว่ามั่งสิพักไปตกทางไหลเข้าใจบ่ อย่ามาเถียง อาจารย์เนี่ยเป็นคงโฮลีมากสุแนวบองโลกมนุษย์ใบนี่
เออคือผมรู้สึกแปลกใจว่าเออพายุจะมาระหว่างที่ทหารกำลังรบกันนี่เหรอ
สี่กังโยกามาไหลพายุ
เออคือผมเกิดมาที่ยังไม่เคยเจอเลยนะไอไอพายุประเภทนี้
เถียงบ่ตกฟากบักฮานี่แหม แบบนี้ต้องเจออ่าพลัง
นี่คืออะไรอาจารย์มา
มหาศาลที่กูไล่ล่ำเลี้ยงมาก มาเถียงกูในเฮ็ดให้กูใจให้อะ กูฆ่าตายมาหลายคงแล้ว
ท่านเป็นปรมาจารย์ท่านต้องใจเย็นๆใจเย็นๆสิจารย์หมา
ว่าวเลี้ยงวิชาหำเล็กอยู่ลีลีช่างไรมาเถียงกูเถียงกูคักช่างกูเนี่ยบ่มีลกล่าว่าชอกกูใจให้มากเลยวะ ลีตัวเมียกูบอกว่า
ท่านต้องใจเย็นกว่านี้จารย์หมา
กูบ่เย่ง เพราะว่ามีคงมาเถียงกูกูบ่ยอมแพ้วางเถาะ เถียงกูยังอ่ะว่าวให้ฟังว่าแม่ว่าวให้เถียงวางต่อไปสมมติว่าทหารน่ะถูกกาล่มพายุพัดเข้าไปในทะเลทราย ทหารเขาต้องใช้ค่อยเล็กจอน้ำกิน
เออเชื่อเชื่อไม่เถียงละ ท่านปรมาจารย์มาเพลิดเพลินและเสพสุขอยู่ในชื่อเสียงและเงินทองหลังจากที่ท่านคว่ำนักชก MMA ระดับโลกได้ลูกศิษย์ลูกหาของท่านก็ผุดขึ้นราวกับดอกเห็ดสื่อมวลชนต่างก็รุมล้อมยกย่องท่านให้เป็นสุดยอดปรมาจารย์กังฟูมือทองเมื่อท่านถูกยกยอปอปั้นนานๆเข้าท่านก็เกิดอาการหลงตนเองและก็เริ่มอ้างว่าเคยเอาชนะคนนั้นคนนี้เพิ่มมากขึ้น รวมทั้งชนะมวยไทย MMA และ Kickboxing หลายท่านหลายคนท่านเล่าว่าแม้แต่ชูเสี่ยวตงเองยังหวาดกลัวไม่กล้าชกกับท่านหรือแม้แต่จาพนมก็เคยพ่ายแพ้ท่านมาแล้วแต่ดูยังไงก็เหมือนภาพตัดต่อและช่อง YouTube ของท่านก็โด่งดังไปด้วยทำเงินให้ท่านเดือนละหนึ่งแสนหยวนหรือประมาณห้าแสนบาทต่อมาท่านเกิดมีการหลงตัวเองอย่างหนักไม่เคารพแม้แต่หลวงจีนวัดเส้าหลินท่านจึงถูกคนจีนรังเกียจอย่างหนักและล้อเลียนนำภาพของท่านไปตัดต่อเป็นจำนวนมากแต่ท่านก็ไม่ได้ว่าอะไรใครจะทำอะไรก็ทำไปเพราะนั่นยิ่งทำให้ท่านมีชื่อเสียงโด่งดังและคนรู้จักเพิ่มมากขึ้น ต่อมาในงานพิธีเปิดศูนย์ศิลปะป้องกันตัวของมณฑลเจียงซูท่านได้ท้าทายนักชกมวยสากลสมัครเล่นประลองวิทยายุทธเนื่องจากในงานนี้มีผู้หลักผู้ใหญ่ของมณฑลเดินทางมาร่วมงานเป็นจำนวนมากท่านจึงอยากจะโชว์วิชากังฟูไทเก๊กอันร้ายกาจของท่านให้ท่านผู้หลักผู้ใหญ่เหล่านั้นได้รับชมเพื่อเป็นการอัปเกรดตัวเองเพิ่มมากขึ้นและทำให้มีชื่อเสียงโด่งดังระดับจักรวาลการชกเริ่มขึ้น ขอขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับจากท้าวกาดำ